สวัสดีครับ สวัสดียามบ่าย วันนี้พอดีว่าผม สั่งซื้อมุ้งมา มุ้งมาจากประเทศจีน ว่าจะลองเอามาติด ปิดท้ายรถดู เพราะว่าผมยังไม่ได้ติดแอร์ก็เลยจะติด จะลองเอามุ้งแม่เหล็กติดไปก่อนดูว่ามันจะ โอเคใช้ได้ไหม เดี๋ยว จะลองติดดูเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวไป แคมปิ้งก็จะลองได้ใช้ เดี๋ยวผมทดลองดูก่อน ครับ เวลาเรา นอนจริงๆเราก็ เปิดออกสองข้างเลย สองข้างนี้เลยเราจะลองติดมุ้งลวดดูว่า ติดมุ้งกันยุงดูว่า มันจะโอเคไหม สั่งใน Lazada นะครับ ห้าร้อย กว่าบาทนี่แหละ ห้าร้อยยี่สิบหรืออะไรนี่ ก็ดูเหมือนจะเข้าท่า ก็เลย ก็เลยลองดู ไม่รู้ว่า มันจะกว้างพอดีไหม อ๋อ เขามีกระเป๋าใส่มาให้อีกชั้นนะ เออ เข้าท่าดีนะครับ ก็ดูเหมือน จะโอเคนะเนี่ย อ๋อ เขามีแม่เหล็กติดให้มาให้อย่างนี้เลย มีแม่เหล็กติดมาให้เลย เออ เข้าท่าดีครับ เนี่ยเขามีแม่เหล็กมาให้เลย แต่ว่าแม่เหล็กจะ อันไหนข้างล่างข้างบน เดี๋ยวต้องดูก่อน อันนี้น่าจะข้างล่างครับ นี่แม่ แม่เหล็กติดข้างล่างสองอัน ด้านข้าง อันนี้คือ อ๋อ อันนี้น่าจะด้านบน แม่เหล็กจะพอไหม สวัสดีครับอาจารย์ อากาศร้อนไม่รู้จะไปไหนเลยไปจอดรอรับหลาน ใช่ มาจอดตรงนี้เย็น พอดีซื้อมุ้งมาลองเอามาใส่รถดู ก็เข้าท่าดีนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ยุงไม่น่าจะเข้าได้ เดี๋ยวเราไปย้ายแม่เหล็ก เอาแม่เหล็กข้างล่าง ขยับแม่เหล็กเพิ่มแม่เหล็กสักหน่อย เอาใส่นี่อีก สองอัน ครับ ก็น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวไปซื้อแม่เหล็กใน Lazada มาเพิ่มแล้วก็ไปเดี๋ยวไปจ้างเขาเย็บใหม่อีก น่าจะนอนสบาย ซื้อแม่เหล็กมาเพิ่มอีกสักนิดนึง จ้างเขาเย็บติด เพราะว่าด้านข้างก็มีมุ้งลวดอยู่แล้ว ครับ ก็ น่าจะนอนสบายอยู่ฮะ เดี๋ยวจะลองไป ใช้ดู ครับ สรุปแล้วก็ ต้องซื้อแม่เหล็กเพิ่ม ซื้อแม่เหล็กเดี๋ยวเอามาเย็บ ติดเพิ่มอีกนิดนึง ข้างบน ข้างล่างก็ ซื้อมา สิบชิ้น เดี๋ยวซื้อมาอีกสิบชิ้นมาติดเพิ่ม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในฮะ ดูข้างในว่าจะร้อนไหม ครับ ก็จะซื้อแม่เหล็กมาติดติดตรงนี้ ตรงนี้ก็โอเค เนี่ยซื้อมาติด ติดตรงมุมอย่างเงี้ยฮะ ตรงมุมแล้วก็ตรงด้าน ด้านข้าง ตรงด้านข้างอีกนิดหน่อย คือ ถ้าเราเอามุ้งเข้าไปในเข้ามาในกระบะก็น่าจะโอเค ติดแม่เหล็กเพิ่มดีกว่า ติดแม่เหล็กเพิ่ม สิบตัว กลางคืนก็น่าจะนอนสบายเพราะว่าเรา เราเปิดหน้าต่างตรงนี้ด้วย เปิดหน้าต่างตรงนี้ให้ลมเข้าด้วย ก็คงจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอกมั้ง อืมเปิดเปิดอย่างนี้ด้วย เปิดให้ลมเข้า เปิดสองข้าง ครับ โอ้เย็นสบายเลย เย็นสบายเลย เออ เข้าท่าดีครับ โอ้กลางคืนนอนสบายเลยครับเนี่ย ถ้าเป็นงี้ มุ้งนี่เราก็ เราก็เอาไว้ข้างในเลย ครับ ก็โอเคเดี๋ยว ออกทริปวันไหนผมจะลอง ผมก็จะได้ใช้ก็จะ จะ นอนดูแล้วจะบอกว่า แล้วจะ จะ <coughs> ได้รู้ว่ามันโอเคไหมมันนอนสบายไหม ครับ ก็ ตรงเนี้ย เขาทำมาสำหรับรถ เอส ยู วี รถเก๋งเนาะ มันจะมีไอ้ฝาท้ายฝาท้ายเขาเปิดยกครึ่งข้างบนข้างบนมันก็จะมีขา เขาเอาตรงเนี้ย ไปเสียบรัดตรงขาไว้เลย แต่ของเรามันเป็นรถรถตู้ทึบ นี่เขามีให้เขามีให้สองข้างเลยฮะ แต่ของเรามันเป็นรถตู้ทึบมันมันเลย ไม่ได้ใช้อะไรก็ ก็เลยจะเอาแม่เหล็ก สั่งแม่เหล็กมาแล้ว เอาแม่เหล็กใส่ตรงนี้ ใส่สองข้างเลย ใส่แม่เหล็กสองข้าง ก็โอเคครับใช้ได้ กลางคืนก็น่าจะนอนสบายอยู่ เขามีถุงมาให้เรียบร้อยเลย ก็สมราคาอยู่นะครับ เวลานั้นเสร็จ เสร็จแล้วเก็บใส่ถุงเลย เก็บใส่ถุง อย่างนี้เลย ครับ เออ เข้าท่า เข้าท่า คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปออกแคมปิ้งวันไหน เดี๋ยวผมจะให้ได้แม่เหล็กมาก่อน ได้แม่เหล็กมาเดี๋ยวจะออกไปแคมปิ้ง เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูใหม่ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ